สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนครับ วันนี้คุณครูมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาครับเรื่องที่จะสอนนักเรียนวันนี้เป็นเรื่องของการปฐมพยาบาลและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย อย่างปลอดภัยครับต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างปลอดภัยครับ การเคลื่อนย้ายโดยผู้ช่วยเหลือหนึ่งคน หนึ่งก็คือพยุงเดินใช้กับผู้ป่วยที่รู้สึกตัว ให้ผู้ช่วยเหลือเคียงข้างผู้ป่วยหันหน้าไปทางทิศทางเดียวกัน แล้วจับแขนข้างหนึ่งของผู้ป่วยพาดไว้ที่คอ มือผู้ช่วยเหลือข้างหนึ่งอ้อมไปข้างหลัง รัดเอวของผู้ป่วยไว้และพาเดินไปทิศทางเดียวกันครับ สอง วิธีอุ้มกอดด้านหน้าวิธีนี้เหมาะสมสำหรับกรณีที่ผู้ป่วยมีรูปร่างเล็กกว่า ผู้ช่วยเหลือ และผู้ป่วยเดินไม่ได้แต่ยังสามารถใช้ขาข้างใดข้างหนึ่ง ได้มีวิธีปฏิบัติดังนี้ครับ ให้ผู้ช่วยเหลือคุกเข่าลงข้างหนึ่งใช้มือทั้งสองข้าง ช้อนตัวผู้ป่วยบริเวณหลังและเข่าแล้วยกผู้ป่วยขึ้นโดยใช้ กำลังขาถ้าผู้ป่วยมีสติให้ใช้แขนด้านในคล้องคอผู้ป่วยที่เหลือครับ สาม วิธีอุ้มทาบและกอดหลังหรือจะเรียกว่ากอดคอขี่หลังก็ได้ ใช้ในกรณีที่คนเจ็บเดินไม่ได้ ข้อเท้าแพลง หรือข้อเท้าเคล็ดซึ่งวิธีนี้มักพบเห็นได้บ่อยๆครับ ให้ผู้ป่วยยืนทาบทางด้านหลังและกอดคอผู้ช่วยเหลือครับ โดยผู้ป่วยช่วยเหลือ ย่อเข่าลงพร้อมทั้งสอดมือไว้ ใต้เข่าของผู้ป่วยทั้งสองข้างจากนั้นยึดฝ่ามือทั้งสองข้างของผู้ป่วยไว้ครับ สี่ครับ วิธีอุ้มแบกใช้สำหรับผู้ป่วยที่ไม่รู้สึกตัว หรือรู้สึกตัวก็ได้แต่ไม่ใช่การเคลื่อนไหวผู้ป่วยที่กระดูกสันหลังหัก ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ครับ ก่อนการเคลื่อนย้ายผู้ช่วยต้องตรวจร่างกายของผู้ป่วยก่อน ผู้ช่วยเหลือ ต้องดูว่าผู้ป่วยเอามือดึงหลังของผู้ป่วยขึ้นมานะครับ ย่อตัวลงเพื่อให้ผู้ป่วย พาดคอที่บ่าใช้มือโอบเอว ทั้งสองข้างของผู้ป่วยไว้ ผู้ช่วยเหลือยื่นแขน ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งจับที่บริเวณข้อพับส่วนมืออีกข้างยึดมือผู้ป่วยไว้ ใช้มือข้างที่จับขาของผู้ป่วยยึดข้อมือของผู้ป่วยไว้แล้วจึงพาเคลื่อนย้ายครับ ต่อไปครับ การเคลื่อนย้ายโดยใช้ผู้ช่วยสองคน หนึ่ง วิธีอุ้มเคียงผู้ช่วยเหลือจะต้องยืนด้านเดียวกันโดยให้คนใดคนหนึ่งอุ้มบริเวณศีรษะและไหล่ ส่วนอีกคนอุ้มสะโพกและขาแล้วออกเดินพร้อมๆกันครับ สอง วิธีพยุงวิธีนี้จะต้องใช้แขนทั้งสองข้างของผู้ป่วยพาดที่ไหล่ ของผู้ช่วยเหลือทั้งสอง แล้วจับมือผู้ป่วยไว้ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งใช้พยุงผู้ป่วยไว้ครับ สาม วิธีอุ้มแบบนั่งสองมือ ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคุกเข่าหันหน้าเข้าหากัน โดยให้ผู้ป่วยอยู่ตรงกลาง ผู้ช่วยเหลือใช้มือประสานกัน แล้วยกผู้ป่วยยืนขึ้นพร้อมๆกัน แล้วจึงพาเคลื่อนย้ายไปยังจุดหมายครับ เหมือนในภาพครับ สี่ครับ วิธีอุ้มแบบใช้สองคนหาม ซึ่งวิธีนี้จะใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการบาดเจ็บไม่รุนแรง และผู้ป่วยสามารถช่วยตัวเองได้ โดยไม่ให้ผู้ช่วยเหลือทั้งสองลุกขึ้น และเดินพร้อมๆกัน วิธีนี้ห้ามใช้กับผู้ป่วยที่สงสัยว่ากระดูกสันหลังจะหักครับ ต่อไปห้าครับ วิธีอุ้มแบบประสานแคร่ จะใช้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ยังมีสติ ให้ผู้ช่วยเหลือสองคนปฏิบัติดังนี้ครับ หนึ่ง ใช้มือสอดประสานกันเป็นรูปสี่เหลี่ยม คุกเข่าลง สอง ให้ผู้ป่วยนั่งลงบนมือของผู้ช่วยเหลือ โดยผู้ป่วยใช้มือทั้งสองข้างกอดคอผู้ช่วยเหลือทั้งสองไว้ จากนั้นผู้ช่วยเหลือทั้งสองลุกขึ้นพร้อมๆกันและพาเคลื่อนย้ายครับ ต่อไปเป็นการเคลื่อนย้ายโดยใช้ผู้ช่วยสามคนครับ เหมือนในภาพครับ หนึ่ง ผู้ช่วยสามคนยืนเรียงกันข้างของผู้ป่วย หันหน้าเข้าหาผู้ป่วย จากนั้นคุกเข่าข้างใดข้างหนึ่ง ซึ่งควรเป็นเข่าข้างเดียวกัน โดยมีผู้ช่วยเหลือคนแรกใช้แขนข้างหนึ่งสอดใต้ศีรษะ ตรงบริเวณคอและไหล่ของผู้ป่วย มืออีกข้างตลอดเข้าที่หลัง ส่วนคนที่สองใช้แขนข้างใดข้างหนึ่งบริเวณเอวและสะโพก อีกข้างสอดเข้าที่ขาท่อนบน และคนที่สามสอดแขนข้างหนึ่งไว้ใต้เข่า อีกข้างสอดที่ข้อเท้าครับ ต่อไปข้อที่สองครับ ให้สัญญาณยกผู้ป่วยพร้อมๆกัน โดยยังอยู่ในท่าคุกเข่า เหมือนกับในภาพครับ ต่อไปข้อที่สามครับ ให้สัญญาณยืนขึ้นพร้อมๆกัน แล้วทำท่าการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังจุดหมายครับ การเคลื่อนย้ายโดยใช้เปลหามครับ ภาพที่หนึ่ง กางผ้าห่มออก วางไม้ยาวที่แข็งแรงบนผ้าไว้ ประมาณสองในสามของผ้าและพับชายผ้าตลบขึ้นไป ส่วนภาพที่สองครับ วางไม้ยาวบนเก้าอี้อีกด้านหนึ่ง ใต้ผ้าที่ตลบขึ้นไป ภาพที่สาม ตลบผ้าด้านซ้ายให้เลยทับไม้ด้านขวามือครับ การเคลื่อนย้ายโดยใช้เก้าอี้ ข้อที่หนึ่ง ให้ผู้ป่วยนั่งพิงเก้าอี้ที่แข็งพอที่จะรับน้ำหนักของผู้ป่วย ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนต้องอยู่ด้านข้างของผู้ป่วยทั้งสองข้าง หันหน้าเข้าหากัน ให้มือข้างหนึ่งจับพนักเก้าอี้ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งจับขาเก้าอี้ แล้วยกขึ้นพร้อมๆกันครับ ต่อไปข้อที่สองครับ ให้ผู้ป่วยนั่งพิงเก้าอี้ที่แข็งพอที่จะรับน้ำหนักของผู้ป่วย ส่วนผู้ช่วยเหลือคนหนึ่งจับพนักเก้าอี้เอียงไปด้านหลัง ผู้ช่วยเหลืออีกคนหนึ่งจับขาเก้าอี้ด้านหน้าแล้วยกขึ้นพร้อมๆกันครับ ต่อไปเป็นแบบทดสอบครับ ข้อที่หนึ่ง การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยใช้ผู้ช่วยเหลือสามคน จะใช้ในกรณีใด กไก่ กรณีที่ผู้ป่วยตัวใหญ่หรือมีน้ำหนักมาก ขอไข่ กรณีที่ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในท่านอน และผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว คอควาย กรณีที่ผู้ป่วยมีรูปร่างเล็ก และเดินไม่ได้ งองู กรณีที่ผู้ป่วยยังรู้สึกตัวอยู่และสามารถเคลื่อนไหวได้เล็กน้อย ต่อไปข้อที่สองครับ ข้อใดไม่ใช่วัตถุประสงค์ในการปฐมพยาบาล กไก่ เพื่อรักษาให้ผู้ป่วยหายจากอาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ ขอไข่ เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นตามมา คอควาย เพื่อป้องกันความพิการที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาภายหลัง งองู เพื่อช่วยชีวิตและลดความรุนแรงของการเจ็บป่วยให้น้อยลง ต่อไปข้อที่สามครับ สิ่งใดที่ผู้ช่วยเหลือจะต้องคำนึงถึงเป็นอันดับแรกก่อนเข้าไปให้ความช่วยเหลือผู้ป่วย กไก่ ทำบริเวณนั้นให้มีอากาศถ่ายเทปลอดโปร่ง ขอไข่ สำรวจระบบที่สำคัญต่างๆของร่างกายผู้ป่วย คอควาย ห้ามเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทันทีโดยไม่ให้เตรียมการ งองู ความปลอดภัยของสถานที่เกิดเหตุ ต่อไปข้อที่สี่ครับ บาดแผลถูกแทง หากมีสิ่งใดหักคาอยู่ในแผล ผู้ปฐมพยาบาลควรทำอย่างไร กไก่ ดึงสิ่งที่หักคาออกโดยเร็ว ขอไข่นำส่งสถานพยาบาลโดยเร็ว คอควาย ขยับดูว่าบาดแผลมีความลึกมากแค่ไหน งองู พันผ้ารอบสิ่งที่หักคาอยู่เพื่อให้อยู่นิ่ง พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงและสมบูรณ์ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ